สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่หมู่บ้าน Lovely Sakura กันอีกครั้งนะคะ สำหรับคลิปนี้พี่แตงกวาจะพาทุกคนมาดูความลับเกี่ยวกับน้องแมวทุกตัวในเกมซากุระกัน มาค่ะ เริ่มเลย เดี๋ยวเราจะเข้าไปคุยกับน้องแมว ก็คุยให้รู้จักกับน้องแมวก่อนนะ แล้วเข้าไปในชาราอิดิต แล้วก็ชาราอิดิตอีกหนึ่งรอบ จับตาดูให้ดีนะคะ ตรงนี้ล่ะคือสิ่งที่แปลกประหลาด เพราะว่าพอเรากดไปตรงคำว่า tears หรือน้ำตา ก็จะมีสิ่งแปลกประหลาดอยู่บนฟ้า มันก็คือน้ำตาของน้องแมวนี่แหละ แต่ทำไมมันลอยอยู่บนฟ้าแบบนั้น มาเดี๋ยวลองเปลี่ยนสีน้ำตาดู มาค่ะ เดี๋ยวพี่แตงกวาเลือกเป็นสีที่มันเข้มๆหน่อย แดงไปเลยแล้วกัน เป็นที่มาของร้องไห้น้ำตาแทบเป็นสายเลือด เอาล่ะ เดี๋ยวเราเหาะขึ้นไปดูใกล้ๆชัดๆนะคะ ว่ามันเป็นยังไง ว้าว พอเข้าไปใกล้ๆแล้วเหมือนเยลลี่เลยค่ะ และดูเหมือนว่ามันจะขยับตามตัวน้องแมวด้วย นี่นะสามารถบินได้ทะลุผ่านเลยค่ะ จะบอกว่าพี่แตงกวาคิดพล็อตได้หนึ่งเรื่องนะคะ จากความลับอันนี้ เดี๋ยวขอบินวนสักรอบนึงแล้วเราก็ไปทดสอบกับน้องแมวอีกตัวหนึ่งนะคะ มาแล้วมาแล้วน้องแมว เดี๋ยวมาดูกันนะคะที่แน่ๆพี่ว่าถ้าเรียกมาครบทุกตัวเนี่ยลอยฟ่องเต็มท้องฟ้าอย่างแน่นอน นี่ไงมีเพิ่มมาอีกค่ะ โอ้ดูซิใครทำน้องแมวร้องไห้เนี่ย ว้าว พอเหาะขึ้นไปดูๆไปเนี่ยก็เหมือนขาปูเหมือนกันนะคะ เมื่อไหร่ผู้สร้างจะอัปเดตกุ้งหอยปูปลาในทะเลคะอยากจะเป็นชาวประมงจะแย่แล้ว ลองกับน้องหมาดูแล้วค่ะ แต่ว่าไม่ได้แบบนี้นะคะ และนี่ก็คือความลับของน้องแมวในเกมซากุระ อีกนิดเดียวเท่านั้นเราก็จะได้เมือง Lovely Sakura กันแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกระดิ่งช่องให้กันด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ